โอ้ยมาฮอดแล้วครับหาดสีดา เปลี่ยนไปหลายเติบเลยครับ สวัสดีครับ หาดสีดาครับเปลี่ยนไปหลายเติบหาดโบมี่ครับตอนนี้โอ้น้ำไหลขนาดเลยครับ ผมว่าจะมาซื้อป่าโอ้คือสิไม่ได้ซื้อแล้วล่ะครับเนี่ยขนาดเรือหาป่าก็ยังมาอยู่มองนี้ คือว่าตะกี้นะผมอยู่มองผมขี่รถไปกลางกลางเลยมองกลางกลางแม่น้ำโขงเลยครับ หาดสีดาครับตอนนี้กลายเป็นแม่น้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับกระเรือก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เรือของชาวบ้านชาวประมงแถวนี้แหละ น้ำขึ้นเนาะโอ้ยน้ำขึ้นหลายขนาดเลยนะครับ ป้า แวะเข้ามาเบิ่งนะฮะจากบึงกาฬมากก็แวะว่าจีมาหาซื้อป่านะครับซื้อป่าอยู่หาดสีดาเพราะว่า มีชาวประมงหลายเขามาหาปลาหายังกะเอาไปขายตลาดกับมาหาอยู่นี่แหละนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในอำเภอบุงคา บุงครา บุงคลาบุงคลานะครับ พูนครับทางพุ้นครับเป็นวิวบรรยากาศภูเขาเป็นของลาว วิวเป็นของไทยนะฮะ <laughs> โอ้งดงามเลยไทยอำเภอบุงคานี้ได้วิวบรรยากาศภูเขานี่โอ้โหสุดยอดเลยถ้าเกิดมีลมพายุมากอาจจะติดแต่ภูเขานี่ก่อนนะครับ ติดภูเขาก่อนที่นี่จึงบ่ค่อยถึลมแห้งๆพัดนะครับ อำเภอบุงคา อยู่ติดหิมโขงครับอยู่ติดริมโขง เป็นอำเภอน้อยๆนะครับแต่ก็เป็นอำเภอที่เป็นแต่อยู่อีอำเภอหนึ่ง สงบเงียบดีครับอำเภอนี้ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณริมโขงต่อครับ ส่วนมากกับชาวบ้านกะ หาปลาครับมองนี้ก็เป็นมองจุดจอดเรือนะครับหาปลาแต่กี้กับมองนี้ก็คือจุดเช็คอินนะครับจุดเช็คอินถ่ายรูปเซลฟี่กันตอนนี้ก็กลายเป็นจุดจอดเรือไปแล้ว ฮ่า ผมเคยมาเธอก่อนกะอยู่ปูนครับ ทางพุ้นว่าจะไปหาซื้อปลากะบ่มีผู้ใดเห็นครับอยากกินปลาแม่น้ำโขงนะฮะก็ต้องมาหาซื้อกับชาวบ้านอยู่แถวนี้แหละ ไปเดี๋ยวผมเลาะไปทางพุ้นกันครับ เงียบครับเงียบมื้อนี้อำเภอบุงคานะฮะ เงียบเบิ้งเอารถครับบรรยากาศริมโขงนะฮะ บรรยากาศริมโขงนี้ เงียบบ่มีรถผ่านจักคันเลย ท่านใดที่เดินทางมาชมบรรยากาศนะครับริมแม่น้ำโขงก็สามารถมาได้นะครับที่อำเภอบุงค้านะครับอย่างที่แหละบรรยากาศจะชิวๆนิดจักหน้อยนะครับบรรยากาศก็เงียบๆมักครับมักบรรยากาศจังซี่แหละ เอาครับผ้ามองอีมองหนึ่งอำเภอบุงค้ามองก็หาปลา ผู้ใดขายปลาได้เนาะแถวนี้เราจะหามาหาซื้อปลา <laughs> บ่มีปลาเลยวะตา
ยามมื้อเช้าพุ่นแหละ
โอ้ยังมือเสาเนาะอันนี้แรงแล้วเนาะ
หาก็ที่มาใส่นี่ละนี่
บ่ มื้อเช้านี่ตาได้ลงไปบ่
ลง
ได้บ่ส่วนมากตอนเช้าบ่ตา โอ้ตอนเช้าปลามันกินเนาะแล้วตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เก็บมอง
ใส่
อ๋อใส่บ่นี่ใส่ไว้ตอนคืนบ่
ไว้กลางคืน
กลางคืนมาเอาอีเธอหนึ่งโอ้ ตะกี้เห็น มองนี้มันสิ มีตูบอยู่มองนี้เฮ้ไปใส่แล้ว โอ้ย้ายพุ่นแล้วบ่
ไปซื้อพุ่นแหละเขาได้ แปะใต้บ้านนี่ล่ะ
ปุ๊ ปุ๊ ใกล้ๆพุ่นบ่
บ่ฮอดพ้นอยู่ใต้บ้านนี่แหละเครื่องบ่อนบ้านบ่อน
อ๋อขี่ไปหน่อยสิมีตูบอยู่
ขี่ไปจักหน่อยมีตูบเฮือนะ
หิมเนาะอยู่หิมเนาะโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งอีเธอหนึ่งครับ
อยู่หิม
โอ้นี่เป็นจุดจอดเรือหาปลาตัวนี้ จุดจอดเรือหาปลาเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนอ๋อผมจำตูบนี้ได้ตูบลอยน้ำนี้ได้สวัสดีครับผมขอโทษนะครับผม อ๋อนี่เคยลงตรงนี้แหละมองเก้านี่ตัวนี้จำได้ละ <laughs> ขออนุญาต ไปเบิ่งป่าก่อนครับ โอ้ย โอ้ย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  ได้บ่เนาะ สวัสดีครับอ้ายเบิ่งน้ำเด้อได้อยู่บ่ฮือป่า มองไหนมีป่าขายเนี่ยอ้าย
อยู่นี่แหละครับ
โอ้อยู่นี่บ่
มันมีทุกคนเลยป่าใกล้ๆกัน
แม่นนี่เนาะ
ถาม
น้ำมัน สูงขึ้นลายกระดักกระดอแท้เนาะปาดน้ำสูง
ตัวใหญ่เพิ่นก็เอาไปแล้วครับ
บ่
7 โล 8 โล
โอ้7 โล 8 โลพุ่นน่ะ โอ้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 มื่นตัวนี้ โอ้นี่ครับ อยู่ข้างในพุ่นน่ะอยู่ในตูบพุ่นน่ะ เอาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งป่าครับมื้อนี้อึ๊บโอ้ยข้ามเรือไปเลย เรือนี่มัดไปแล้วเนาะ อึ๊บ ฮึบโอ้เสียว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  ระวังมือกับพ่อนะครับตอนนี้แม่น้ำโขงขึ้นครับขึ้นขนาดเลยอันนี้ใส่อายป่าเจ้าโอ้โห อึ๊บ
ขึ้นแล้วตัวใหญ่
โอ้เจ้าขึ้นแล้วบ่ อันนี้เหลือแต่มองเนาะโอ้บุญอ่ะกำลังซังอยู่อ่ะผมไปเบิ่งในไอ้ายผมขออนุญาตมุดดีกว่าเดี๋ยวมันสิบ่มานเจ้าต้องรอดครับมันต้องรอดข้ามบ่ได้เจ้าสิหาปลาเนี้ย ฮ่าฮ่าโอ้มันเป็นน้ำนะนี่ครับ
450 นั่น200
โอ้ปลายังครับน่ะ
550ไปช่วงครับ
ปลาจวบเนาะ
บ้านเขาเอิ้นปลาผักหวาย
ปลาพักหวายเนาะ โอ้บุญนะครับโอ้ยโทษไอ้กันมาซื้อวะ
ในโลกขึ้นมาจะดุนแล้ว
บ่โอ้
มาสั่งไว้แล้ว
ผมมาสร้างไว้อันเนี้ย
มาเล่นจะนึงแล้ว
สามารถมาสร้างได้ครับโอ้ปลาจวบ
โอ้กับบ้านเราอีก
ปลาจวบกับปลายังไงเนี่ย
ปลาเครื่องปลา
ปลาเครื่องปลาข้างเนาะโอ้ ปลาจวบอันนี้ปลาข้างเนาะอันนี้ปลาข้าง ปลาจวบ
250โลนึง
โอ้ยังเป็นๆอยู่ตัวนี้ ยังหอกอับๆอยู่ นี่ครับป่า
650 บ่
จวบ
แต่กระทรวง 550
ซื้ อกันนี่เลยฮะ
แมนอยู่บ่
<laughs>
ตัวนี้จักโล3โล
ตัวนี้เทคโลครับเนี่ย
โล150แล้ว
450 200 650เอาทำไหมเอา50 บาท
450
มาบ่มีเงิน
มาเมื่อไรจะเขา มาเมื่อไร
เหลือบ่ตาป่าน่ะ
หมดแล้วครับ
เบิดแล้วบ่โอ้ย
วันนี้บ่คนบ่ได้ไหล
<laughs> บ่โอ้เอาก็ได้อ้ายเพิ่นแล้วมื้อนี้ โอ้เอาไปลาบกินเนาะ เอาไปลาบกิน
มาเมื่อหน้าเขาจะมาเอาเหล้าเขาเด้อบาทนี้
นี่ครับกะ เป็นสะพานไม้นะครับแล้วก็ย้างออกไปจังซี่ล่ะ ย้าง ไปทางพุ้น แม่นตูบนี่บ่เหรอ ผมมาเธอก่อนก็ตูบนี้เหรอมั้ง ข้ามไปยังไงท่านนี่ ข้ามไปยังซี่บ่ ตา โอ้โอ้โอ้
มันลื่นได้ทัน
ไอ้ยะ
มากินข้าวกัน
อ๋อตูบนี่แหละผมจำได้แล้วผมมาเธอก่อนกะสวัสดีครับ ผมมาตะกี้มันอยู่พุ้น <laughs> มันอยู่พุ้นน้ำขึ้นผัดมาพีเนาะ อ๋อตูบอันเก่าครับตูบอันเก่าผมจำได้ละผมจำได้ละ โอ้น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเสร็จแล้วก็ตูบก็ได้ย้ายมาพีมองนี้จุดมองนี้ก็คือเป็นจุดหาปลานะครับถ้าจะหาปลาได้เสร็จแล้วก็ท่านใดที่ต้องการที่จะมาซื้อปลาก็มาซื้ออยู่นี้เพราะว่าจะได้ปลาสดสดสดก็อยู่ตลาดอีกนะครับหรือว่าในตลาดก็สดคือกันเด้อสดคือกันแต่อยากให้ได้บรรยากาศแล้วครับ การซื้อขายแลกเปลี่ยนที่สนุกสนานนะครับกลับมาซื้ออยู่นี่แหละครับตลาดป่าบุ้งค้านะครับ แพร่ป่าดีกว่าแพร่ป่าบุ้งค้านะครับผมเป็นตลาดป่าเป็นแพร่ป่า กินกับเพลอ บ่มีบ่เหลือจักโตเลยเห็นบ่
ไป
<laughs> อันนี้
น้องไปสองสามลำ
ผมจำได้อยู่ผมมาปีก่อนนี่ผมมาปีก่อน
ให้เขาด้วยกันครับ
เอาเลยไอ้ขอบใจหลายๆโอ้
เรามาที่นี่แล้วเรามาเล่นอยู่นี่
ครับ เอาทางไปกันจังซี่แหละครับนี่ โอ้ เสียวหมื่นพลาดปุ๊ดแล้วก็จุ๋มเลยนะ <laughs> เอากลับวันนี้กลับขออนุญาตกลับก่อนนะครับผมจะกลับทางไหนเท่านี้ อึ๊บ เอากลับได้อยู่หรอก จับไหมจับไหม ก็เหลือแต่ซากแล้วครับเพื่อนว่ามาค้ำบานนี้ผู้เลือสิ เหลือ ผู้เลือสิเหลือให้เจ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้เสียวเสียว อึ๊บโอ้ ไปทางพีแล้วก็ไปทางพี เอาผมก็ได้แค่มาเบิ่งแค่บรรยากาศนะครับ ก็บ่ได้เห็นอ้ายเพิ่นหาปลาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้อ้ายโอ้หาปลาตลอดบ่อ้าย ตลอดเนาะอ้ายอยู่ฝั่งนี้แม่นบ่บ่แม่นฝั่งคุณนี่เนาะ คนฝั่งนี้เนาะคนฝั่งพุ่น <laughs> อ้ายอยู่ฝั่งพีเด้อบ่อยู่ฝั่งพุ่นเด้อ ฝั่งพุ่นก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะแต่หาปลาก็โอ้ แห่นี้เป็นแห่ มองนี่เป็นมองแบบหนาๆมองแบบห้างครับมองแบบห้าง มองแบบห่างๆนะฮะ มอง18เนาะ โอ้กำลังดึงกันเลยนะขออนุญาตครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ ย่ำประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วเดี๋ยวจังหน่อย ผมก็ต้องขึ้นนะขึ้นมองนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เบิดแล้วครับป่าเบิดแล้วเมื่อกี้ว่าสิมาซื้อป่ากะ แต่เพิ่นเหลืออยู่7 โล7 โลอ้ายมันขายอยู่ 1,200โอ้โหสิเอาไปกินยังไงเนาะเนี่ย <laughs> เอาไว้เทื่อหน้าดีกว่านะครับเทื่อหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาหาป่ากับลุงเพิ่นนี่แหละนะครับเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าช่วงนี้น้ำมันไหลครับบอกล้าย่านครับย่านเสียวถ้าให้มันลงได้อย่างน้อยเอาเป็นหน้าแล้งดีกว่า <laughs> เนาะหน้าแล้งนี้สามารถย้างลงไปได้เลยน้ำมันคือสีบุเป็นตะย่านป่านนี้ อันนี้น้ำมันไหลครับแต่ถ้าเจ้านี้คือสิ สิ้นแล้วเนาะ โอ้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  เอาไอจับให้ได้เด้อโอ้ยเกือบเนาะ <laughs> โอ้ เอากลับก่อนครับสะ ขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมมาใหม่ นี่กำลังเอา แหน่ ใบไม้เนาะออกก่อนอันนี้ปลาอ้อไปแล้วบ่ไอ้อ้อไปเบิดแล้วเนาะ ได้อยู่บ่ บ่ได้ <laughs> บ่ได้เลยได้แต่มองสิแหละครับ โอ้ยงดงามครับวิวทางสปป.ลาวนะครับภูเขาโอ้โหงดงามเลยแต่ก็ต้องมาเบิ่งอยู่ฝั่งไทยนี่ก็งดงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ผมเบิ่งไปลงไปเบิ่งเพิ่นหาปูหาปลาเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยได้ช่วงนี้นะครับถ้าได้ก็ได้ช่วงเสาๆแต่ว่าเป็นช่วงแรงๆนี่ก็บ่ได้แล้วนะครับผมก็ว่าจะมาหาซื้อป่ากะบ่ได้เมื่อกี้อายเพิ่นเอาไปหรอ3ตัวสุดท้ายบ่ทันโอ้ ผมไปเสียเวลาอยู่ว่องนั้นจักหน่อยนึงก็เลยอ๋อแต่ว่าอายเพิ่นโทรมาจองแล้วนะครับก็คือสิบ่ได้ดอกโอเคครับผมจะต้องลำลาออกจากบริเวณแพป่ามุงค้านี้ก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาซื้อป่าใหม่นะครับเพิ่นว่าถ้าอยากได้ป่าให้มาสวงเสาๆเมืองปากกระดิ่งครับ งดงามงดงามไปกลับครับ